อ่ะโอเค สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับที่ ห่างจากคลิปที่แล้วนานเหมือนกันนะครับด้วย อะไรที่เข้ามาเต็มไปหมดนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะลงคลิปอัปเดต การเขียนการ์ตูนไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ก็มีงานที่ต้องทำ ก็เลย ขาดช่วงไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่มา พูดถึง งานแสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นงานแสดงที่ต่อยอดมาจาก งานปีที่แล้วนะครับ ที่เป็น ห้าสิบโจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่เอางานนั้นนะมานำเสนอทางวิชาการที่คณะ นะก็ก็เลยก็เลยคิดว่าจะ จัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ คือจำลองนะครับงานที่จัดที่หอศิลป์กรุงเทพในงานบางกอก Illustration Fair เนี่ยนะครับของปีที่แล้วเนี่ย ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะจัดให้ใกล้เคียงเดิมนะโดยมีรูปที่แสดงบนผนัง ห้าสิบ รูปนะครับ พร้อมกับ ตัวโต๊ะที่ฉาย ที่คิดว่าที่หลายคน ได้ไปชมงานก็น่าจะเคยเห็นไปแล้ว หรือว่าไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ โดยครั้งนี้ก็เนื่องจากตัวต้นฉบับ ดั้งเดิมเนี่ยที่จัดแสดงเนี่ยก็ได้ จำหน่ายหมดแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าคราวนี้ทำไงดีก็เผอิญมีเล่มนี้นะครับ เป็นเล่มที่ ห้าสิบ โจนะเป็นเล่มจริงๆมันชื่อว่า Glad I have drawn fifty JOEs when I am fifty years old เนี่ยนะครับ มันก็เหมือนเป็นสูจิบัตรหรือ art book นะครับ ซึ่งซึ่งเป็น art book ที่เป็นคอนเซปต์ก็คือ จำลองงานอยู่แล้วนะให้ใกล้เคียงกับงานที่ใส่ ใส่กรอบงานจริงที่ใส่กรอบแสดงไว้นะร้านนี้ก็จะมีจำนวนทั้งหมด ห้าสิบ เล่มด้วยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็เป็นเล่มหนึ่งที่ผมเก็บไว้เป็นการส่วนตัวนะครับ แล้วก็พอจะคิดว่าจะมาแสดงงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ ที่คณะดิจิทัลอาร์ตนะครับม.รังสิตที่ผมทำงานอยู่เนี่ยนะครับ ก็ ก็เลยคิดว่าเอางานนี้แหละ ซึ่งมันก็เป็นงานจำลองที่ใกล้เคียงกับ ตัว งานจริงที่สุดแล้ว นะครับ มาใส่กรอบเหมือนเดิม แล้วก็จัดแสดงให้คล้ายเดิม นะครับ แล้วก็จริงๆตัวนี้ก็ตั้งใจว่าหลังจากแสดงที่คณะแล้วเนี่ยก็จะ นำมาจำหน่ายด้วย เหมือนเป็นงาน จำลองชุดสุดท้ายนะ เพราะว่าเล่มนี้ก็เป็นเล่มสุดท้ายแล้วที่ที่อยู่ที่ผม นะครับ จริงๆหมายเลขอะไรก็ยังไม่แน่ใจด้วยเพราะว่าเล่มนี้มันจะซีลไปเลย ก็เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเล่มแบบ ใหม่เอี่ยมยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะใช้รูปทั้งหมดนี้แล้วเดี๋ยวจะลองใส่กรอบให้ดูนะครับ กรอบนี้ก็เป็นกรอบเหมือนเดิม เป็นกรอบอีเกียที่เป็นกรอบเบานะครับ เป็นกรอบที่คล้ายๆเป็นแพ็กเกจมากกว่า นะคนที่ซื้อไปก็คิดว่าน่าจะไปเปลี่ยนกรอบ หรือว่าจริงๆกรอบนี้มันก็โอเคนะ ถ้าไม่ได้ อยากจะเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับอ่ะ มาดูเลยดีกว่านะครับ เล่มนี้หมายเลขอะไร นะครับ โอเคอ่ะ เราฉีกเลยนะครับ นี่เป็นการแบบ unbox เป็นคลิป unbox คลิปหนึ่งไปด้วยในตัวนะครับ โอ้โห เหมือนอารมณ์เหมือนเวลาเราซื้อ art book ญี่ปุ่นเหมือนกันนะนะครับอันนี้เป็นงานเราเองอะนะครับอ่าก็ฉีกออกมานะครับ อืมโอเคอะนะครับ อืม โอเคอะ มาลุ้นดูกันนะครับว่าอันนี้หมายเลข ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอันนี้ผมไม่รู้เลยนะครับที่ที่ คนที่ซื้อหนังสือไปผมก็ส่งไปให้โดยผมก็ไม่รู้ว่าของใครได้เบอร์อะไรนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับโอเคอ่ะได้เบอร์ สิบแปดนะครับหมายเลขสิบแปดจากห้าสิบเล่ม นะครับอันนี้ก็เป็นลายเซ็น ลายเซ็นจริงนะครับอันนี้ลายเซ็นสด นะครับเดี๋ยวหน้านี้ก็คิดว่าจะ เอาไปแสดงด้วยดีกว่า นะครับ นะ ก็เล่มนี้ก็คือเดี๋ยวจะดึงออกมาเลยเพราะว่าจริงๆทุกแผ่นเนี่ยก็จะมีรอยปรุอยู่แล้วนะครับที่ออกแบบไว้ นะครับทุกหน้าเพื่อให้มันเหมือนเป็นต้นฉบับเลย นะครับเลยคิดว่าการแสดงที่คณะครั้งนี้จะต่างตรงที่ว่าผมจะเลือกแสดง หน้าที่มีสกรีนโทนแล้วนะครับจะได้แตกต่างกับ อันดั้งเดิมซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครสนใจจะซื้อ อันเนี้ยหลังที่ผมแสดงซึ่งก็จะไม่ได้ราคาเท่ากับตัว ต้นฉบับนะครับอันนี้ก็จะเหมือนเป็นงานจำลอง นะครับก็ก็จริงๆก็สามารถเอาไปสลับได้นะเพราะว่าด้านหลังก็จะเป็นลายเส้นดั้งเดิมที่ไม่มีสกรีนโทนเหมือนที่แสดงในงานปีที่แล้ว นะครับอ่ะดึงออกมาสักรูปหนึ่งครับเดี๋ยวจะลองใส่กรอบให้ดู นะครับ จริงๆก็ไม่เคยฉีกด้วยนะ จะว่าไป เดี๋ยวนะ ยากเหมือนกันนะต้องฉีกนำก่อน ครับโอเค ไม่เคยไม่เคยลองปลุกซะด้วย ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มัน work แค่ไหนเนาะ โอ้โหเสียวเดี๋ยวลองจากปกก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวลองจากตัวปกก่อนนะมัน ว่ามันแข็งแรงแค่ไหนอ๋อโอเคใช้ได้อยู่ อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็จะแผ่นนี้ก็จะเดี๋ยวไปแสดงด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเก็บไว้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหมือน ปกในที่มีลายเซ็นอยู่นะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ อ่ะเพราะนั้นมันลองดึงอันอื่นดูเลยดีกว่านะครับอ่าโอเคดึง ดีอยู่นะครับดีอยู่ปลุดีอยู่นะครับโอเค อ่าอันนี้ก็จะเป็นต้นฉบับ งานหนึ่งนี่ก็ใกล้เคียงนะครับจะต่างกันตรงที่ รอยปรุตรงนี้แค่นั้นเอง นะครับอ่าเดี๋ยวมาลองใส่กรอบดูดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ให้เห็นขั้นตอนดั้งเดิมเลยนะครับเพราะว่าดั้งเดิมก็เป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นกรอบอีเกียนะครับกรอบแบบ กรอบขาวผมชอบดีไซน์นะผมว่ามันเรียบง่ายแล้วก็เอารูปเข้าออกง่ายนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันในการติดอะไรครบถ้วนแล้วมันเบา ประเด็นคือ ที่เลือกกรอบนี้เพราะว่าผมจะได้ เขาเรียกอะไรจัดจัดแสดงบนผนังได้ด้วยตัวเองนะเพราะว่า เนื่องจากมีห้าสิบรูปเนี่ยนะครับถ้าถ้าผมต้องใส่กรอบที่มันติด ต้องไขสกรูเข้าไปเนี่ยมันใช้เวลาเยอะอยู่ในตอนงานแสดงปีที่แล้ว ก็เลยเลือกกรอบนี้ที่มันเบาหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นพลาสติกซีลมานะครับเป็นพลาสติกที่แบบเอาไว้ล็อกให้กรอบมัน แข็งแรงเข้าใจไว้อย่างนั้นเนาะนะครับโอเคแล้วก็อ่าวิธีการก็คือเราก็จะดึงอันนี้ระบบล็อกมันก็จะเป็นระบบ นะครับแบบเขี้ยว ทุกด้านนะดึงออกมาแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษ แบ็คนะจริงกรอบนี้สามารถเอาไปตั้งโชว์ก็ได้ นะครับดึงลงมาเป็นตรงนี้มันจะเป็นขาแบบตั้ง ตั้งตั้งบนโต๊ะอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมี อันนี้เราก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้แหละนะครับจริงๆแล้วตัวแผ่นอะคริลิกเนี่ยมันจะเสียเวลานี่แหละนะครับตอนตอนใส่กรอบเนี่ยเดี๋ยว ผมก็ต้องมานั่งใส่กรอบอีกทีมันก็จะแกะออกมาต้องแกะสองด้าน นะครับแกะสองด้าน อันนี้รู้สึกก็จะเปลี่ยนพลาสติกนิดนึง อันนี้มันแกะง่ายกว่าเดิมนิดนึงแต่ก็ อย่างประมาณนี้แล้วก็ผมก็จะวางลงไป นะครับมันเป็นมันเป็นแผ่นอะคริลิกบางๆนะครับไม่ใช่แผ่นกระจก นะครับโอเคแล้วก็ เอางานลงไปนะครับ โอเคทีนี้จริง ชิ้นเนี้ยเนื่องจากเนื่องจากมันเข้าเล่มนะครับมันก็จะเล็กกว่างาน ต้นฉบับนิดนึงนะผมก็เลยเอา อันนี้ใส่เข้าไปด้วยมันจะได้ไม่เห็นขอบสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ เอาอันนี้มา ล็อกเข้าไป โอเค ก็จะได้แล้วนี่มันจะเห็นตรงรอยปรุนิดนึงนะนี่ก็จะ คล้ายๆกับเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็คงจะนั่งทำต่อไปให้ครบ ห้าสิบรูป นะครับก็โอเคคลิปนี้ก็มาเป็นเหมือนเบื้องหลังนะครับงานแสดงจำลองอีกครั้งหนึ่งของงานปีแล้ว นะครับแล้วก็เผื่อใครสนใจก็เดี๋ยวหลังผมแสดงงานที่คณะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะรวบรวมมาแล้วก็จัดจำหน่ายชุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็จะเรียกว่าเป็นชุดสุดท้ายแล้วแหละนะเพราะเพราะเล่มนี้ก็ ที่เป็นเล่มเหมือนอาร์ตบุ๊กที่จำลองงานก็เล่มสุดท้ายแล้ว นะครับ โอเคก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ก็ยังมีคลิปอื่นๆอีกเยอะนะครับเผื่อใคร แวะมาก็ลอง กดไปดูได้ก็จะมีทั้งเกี่ยวกับการเขียนการ์ตูนเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆมุมมองการพูดคุยนะครับอย่างรายการ Radio Manga เนี่ยถึงจะไม่ได้ทำนานแล้วแต่ก็ผมว่าย้อนหลังฟังเทปต่างๆแล้วก็จะมีหัวข้อที่น่าสนใจที่อาจจะยังอัปเดตอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับใครสนใจก็ ชอบ channel นี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ